ตัวที่สามอาการไม่ดีนะครับผมเนื่องจากว่ามันเป็นเยื่อค่อนข้างที่จะเหนียว
ก็มา เวลาเรามันมันมันค่อยไม่ไม่ลบยาก
นะครับผมอาการไม่ดีเดี๋ยวแบบนี้เราต้องช่วย
แต่ว่าค่อย วางไว้
อันนี้คือช่วยไปแล้วเบื้องต้นนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตรงขอบปีกตรงเนี้ย
เราไม่ต้องไปกด เวลาลบมันยังลบง่าย
นะครับขอบปีกตรงเนี้ยมันจะมีคราบเลือดเพราะว่าตอนเขาเจาะทีแรกเขาเจาะตรงนี้นะ
ถ้าทำผิดมันลบง่าย พอได้ที่แล้วเราค่อย
เนี่ย
ตามหลัง
เขาเจาะตรงนี้นะครับ ผมจากนั้นผมก็คว้าน
ถ้าเราไปกดทีเดียวเนี่ยมันเป็นรอย
เปิดเพื่อที่จะให้ให้ช่องหัวเขาได้หายใจ
ได้
นะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ
เห็นว่ามันลุก
ก็มา สิบสอง ชั่วโมง
วาบวาบไปก่อนทำอย่างนี้ไป
คราวนี้ตอนเช้ามาเราต้องแงะหัวออกเดี๋ยวคอมันจะเบี้ยวนะครับ คอมันจะเบี้ยว แล้วคราวนี้เราก็ตรวจสอบดูแล้วว่า เลือดมันแห้งหมดแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะเอาเขาออกมา
เออพอได้ได้ที่แล้ว
เทคนิคการช่วยลูกไก่นะครับ ที่มันกำลังเจาะออกมาแล้วพอเจาะออกมาเสร็จปุ๊บแล้วเราแกะช่วยนิดนึงแล้วมันมีเลือดนะครับ ผมมีเมือกเลือด แล้วเราจะทำยังไงต่อไปวันนี้ก็จะมาสอนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ โอเค ไก่เริ่มฟักอีกแล้วนะครับ ผมคราวนี้จะฟักไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าผมจะ คัดสายนะครับ เป็นไก่พันไข่แท้ๆนะครับ ผมไก่พันไข่แท้ๆเพราะว่า จากเมื่อก่อนที่ฟักให้ดูอยู่เป็นประจำประจำนั่นก็คือมีทั้งแท้แล้วก็มีทั้งผสม คราวนี้ผมก็จะเอาเฉพาะแท้อย่างเดียวนะครับ นี่ก็เจาะแล้วนะครับ ผมเห็นเนาะ นะครับ รอยเจาะนะครับ ผมรอยเจาะ นะครับ ตัวนี้ก็กำลังเจาะนะครับ ผมเห็นไหมครับ มีสามฟองก็เจาะทั้งสามฟองนะครับ จะทยอยออกเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าผมเน้นที่จะเป็นสายพันธุ์แท้แล้วนะครับ ผม สายพันธุ์แท้นะครับ ผมอันนี้คือผมคัดมา ผมคัดมาทั้งหมดก็น่าจะสามรุ่นแล้วนะครับ ผมสามรุ่นเพื่อที่ต้องการหา ลูกไก่พันธุ์ไข่แท้ๆนะครับ ผมสองก็ฟักเมื่อกี้นะครับ สดๆเลย นะครับ
ปลาคาร์ฟ
ฟักสดๆละ
ใหญ่เกินไปที่นกกระยางกับนกกระสาจะจับกิน มันอาจจะยาวถึงหนึ่งเมตรและมีน้ำหนักถึงสามสิบกิโลกรัม
นะครับผมนี่ ลก เนี่ยครับ นี่นะครับลกมัน <coughs> นี่ครับ นี่ไง
ช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิ
นี่ครับเพิ่งฟักมานะครับผม
พื้นที่ราบของแม่น้ำบัวเป็นที่พักที่นิยมมากสำหรับนกย้ายถิ่นฐาน
ต่อไปก็เหลืออีกฟองหนึ่งนะครับผม
ชาบูขนาดเล็กกำลังเดินทางจากแอฟริกาเหนือไปยังยุโรป
เหลืออีกฟองหนึ่งก็
มีขนาดใหญ่ที่แพร่หลาย
กำลังเจาะอยู่นะครับ
มันเป็นนกปากแอ่นหางดำ ตัวผู้มีขนเตรียมการผสม
ตัวที่สามอาการไม่ดีนะครับผมเนื่องจากว่ามันเป็นเยื่อค่อนข้างที่จะเหนียว
ก็มาดู เวลาเรามันมันมันค่อยไม่ไม่ลบยาก
นะครับผมอาการไม่ดีเดี๋ยวแบบนี้เราต้องช่วย
แต่ว่าค่อย วางไว้
อันนี้คือช่วยไปแล้วเบื้องต้นนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตรงขอบปีกตรงเนี้ย
เราไม่ต้องไปกด เวลาลบมันยังลบง่าย
นะครับขอบปีกตรงเนี้ยมันจะมีคราบเลือดเพราะว่าตอนเขาเจาะทีแรกเขาเจาะตรงนี้นะ
ถ้าทำผิดมันลบง่าย พอได้ที่แล้วเราค่อย
เนี่ย
ตามหลัง
เขาเจาะตรงนี้นะครับ ผมจากนั้นผมก็คว้าน
ถ้าเราไปกดทีเดียวเนี่ยมันเป็นรอย
เปิดเพื่อที่จะให้ให้ช่องหัวเขาได้หายใจ
ได้
นะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ
เห็นว่ามันลุก
ก็มา สิบสอง ชั่วโมง
วาบวาบไปก่อนทำอย่างนี้ไป
คราวนี้ตอนเช้ามาเราต้องแงะหัวออกเดี๋ยวคอมันจะเบี้ยวนะครับ คอมันจะเบี้ยว แล้วคราวนี้เราก็ตรวจสอบดูแล้วว่า เลือดมันแห้งหมดแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะเอาเขาออกมาแล้ว
เออพอได้ได้ที่แล้ว เราค่อยกด
นะครับผม
อย่างนี้ค่อยลบง่ายถ้าไม่ถ้าไม่ถูก ลบให้ นี่ นี่ มันก็จะเป็นรอยอย่างนี้นี่เห็นไหมเป็นรอยลึก
ดึงออกมา โอเค
เอามือเบาๆซะก่อน
นะครับ ดึงเขาออกมานะครับผม จากนั้นเนี่ยมันจะเป็นเป็นเมือกนะครับเป็นเมือกจะสังเกตว่ามันจะสะท้อนแสงพวกนี้ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำดีนะครับเหนียวมากเพราะนั้นเราก็จะล้างเขาเลย นะครับจะล้างล้างมากไอ้เคลือบพวกนี้เมือกพวกนี้นะครับจะล้างนะครับพอดีในนี้น้ำมันก็อุ่นดีอยู่เหมือนกัน แล้วก็จะแกว่งแกว่งแกว่งนะครับผม นะครับ ตื่นแล้ว เนี่ยนะครับผม นะเราก็รอเขาเนี้ยรอเขาค่อยๆฟื้นตัวแค่นั้นเอง นะครับผม
เล่นเกมมาเรื่อยๆเลย
ปีกนะครับปีกก็ต้องนั่นอ่ะโอเค ก็จะปล่อยเขาให้นอนอยู่อย่างนี้นะครับผมให้ให้เขานอนอยู่อีกประมาณสัก อ่าน่าจะประมาณสิบชั่วโมงถึงสิบสองชั่วโมงครับเขาก็จะค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับเหมือนเจ้าตัวสีดำเนี่ย นะครับตัวสีดำเนี่ยใน ในทีแรกนะครับเขาก็เปรี้ยๆอยู่ตอนนี้ก็แข็งแรงแล้วนะครับตัวนี้เป็นตัว เอ่อ เป็นผสมนะครับพ่อโรสนะครับ ตัวนี้พ่อโรสแล้วก็ตัวเขาเป็น เอ่ออะไรบาพีมันล็อก นะครับผม เพราะว่าตัวบาพีมันล็อกเนี่ยคือผมไม่มีตัวผู้ผมมีแต่ตัวเมียคราวนี้ผมก็เลยเอาไปผสมนะครับผสมกับไอ้โรสนะครับผม ตัวเขาก็เลยดำนะครับแต่ใต้ท้องบางส่วนก็จะมีมีขาวมีเหลืองนะครับผม นะครับแข็งแรงแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้ผมกั้นเอาไว้อยู่นะครับกันกันมันตายเอาออกไปไหนละ นะครับผม กั้นมันเอาไว้นะครับในพื้นที่จำกัดนะครับเพื่อนๆหลายคนก็เคยเจอนะวิธีเราอนุบาลในแบบเนี้ยแล้วมันไปหลงตกน้ำอ่ะ ตกน้ำอ่ะเห็นมีบ่อยนะครับมีบ่อย
นะ
นะครับผมก็เลยกั้นตรงนี้เอาไว้ก่อนให้พื้นที่เขาจำกัด ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวก็จะทำที่มันดีกว่านี้อีกนิดนึงนะครับให้เขาอยู่
รถเหล้าบ่ รถน้ำมันไทย
นะครับผมตอนนี้ที่เราเห็นค่าเป็นสิ่งขนเยอะแยะเงี้ยตอนนี้คือมันโอเคอยู่นะเพราะว่ามันไม่มีกลิ่นนะครับการตรวจดูการตรวจดูพวกเชื้อพวกนี้นะครับว่าตู้สกปรกไม่สกปรกเราจะสังเกตจากกลิ่นนะครับไม่ใช่สิ่งที่เรามองเห็นนะครับเพราะกลิ่นเนี่ยชัดเจนเลยนะครับมันจะส่งผลให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นให้กับลูกเจี๊ยบลูกไก่ของเรานะครับผม
เออ
เดี๋ยวผมจะ
ลูกชิ้นตัวนี้
ทำพื้นที่เขาดีกว่านี้หน่อยนะครับผม ไปไว้ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่เราทำคลอดแล้วนะครับ ผมมาดูกันว่าลูกเจี๊ยบจะเป็นยังไง มาดูกันครับ ผ่านไป สิบสอง ชั่วโมงนะครับ มาดูนะครับ หลังจากที่เราทำคลอดไปแล้วนะครับ ลูกเจี๊ยบเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้ตัวดำเนี่ย ไอตัวสีดำนี่คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัวสีดำนะครับผม ก็แข็งแรงดีนะครับผม แข็งแรงดี เฮ้ย นะนะครับผม ส่วนตัวนี้ เจ้านี่ นี่ครับ นี่ เจ้านี่เองนะครับ ที่ทำคลอดที่มันมีเมือกเลือดนะครับ ตรงที่ปีกของเขา แต่ก็คือมันกลางคืนมันก็อาจจะดูไม่ชัดนะครับผม ก็จะเห็นคราบเลือดนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย อ่า มันจะมีไข่สามฟอง ถูกไหมครับ ไข่สามฟองนะครับ ก็คือคบกันนะครับ นี่แหละสามตัว อืม นี่ครับ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ทำคลอดได้นะครับ ลูกนี้ตัวนี้ทำคลอดได้ แต่ไข่มันใบเล็กนะครับ เล็กนะครับผม เนี่ย พวกที่ไข่ใบใบใหญ่ บางทีพวกนี้ไข่ใบเล็กนะ ค่อนข้างที่จะเล็ก มันก็เลยเป็นปัญหานะครับ เป็นปัญหา แต่เราเอาก็ต้องประคับประคอง ก็คือแกะออกมาตามที่ไล่ให้ดูแหละครับผม อย่างตัวนี้บางทีถ้าเกิดฟองใหญ่มันก็ตัวโต โตมากนะครับ จากเมื่อก่อนไม่เคยได้นะครับ จากเมื่อก่อนไม่เคยได้ลูกเจี๊ยบตัวโตๆ ไข่ฟองใบใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ได้หมดแล้วนะครับผม เห็นไหม อ่ะให้ดูนี่คราบเลือด คราบเลือดอยู่ที่ตรงหน้าเขานะ เนี่ย เห็นไหม อืม คราบเลือดตรงที่ตรงหน้าตอนที่เขานอนเขาฟั่มอยู่ แล้วก็มันมี มัน มันมีเลือดนะครับ เกาะที่ตรงหน้านะครับผม เออ นะ เจอละ เออ ชัดละนะครับ นี่นะครับผม ที่ทำแล้วก็สามารถช่วยเขาได้นะครับ ช่วยได้นะครับ เรา เราต้องคอยดู ดูจังหวะ ดูอะไรด้วย ถ้าเกิดว่ามันเป็นเมือก เมือกออกมานิ้วเหนียวนะ นิ้วเหนียวก็ทำอะไรก็คือจุ่มน้ำอุ่นเลยนะครับ จุ่มน้ำอุ่นล้างล้างล้าง แล้วก็เอาเข้าไว้ในตู้ ให้อบเขาแป๊บเดียวเขาก็แห้งกลับมานะครับ ก็ฟื้นก็แข็งแรงครับ ขนมันก็จะฟูนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าน้ำเปล่าน้ำธรรมดาไปล้างนะครับผม อันนี้ชักตายเลยนะครับ ไม่ดี ถ้าเกิดน้ำในนี้มันอุ่นนะครับ เราก็เอาล้างล้างนะครับ ทำความสะอาดเขา แล้วก็เอาเขาไว้ในนี้อนุบาลนะครับ